Post Prime Minister of Thailand. Thaksin continued.
That I still have a lot of things.
การรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 เหตุการณ์รัฐประหารยึดอำนาจรัฐบาลรักษาการพลตำรวจโททักษิณ ชินวัตร เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 เป็นผลสืบเนื่องจากความขัดแย้งทางการเมืองที่เริ่มต้นตั้งแต่ต้นเดือนกันยายน 2548 จุดเริ่มต้นอาจนับได้ตั้งแต่รายการปลดรายการเมืองไทยรายสัปดาห์จากผังรายการของโมเดิร์นไนท์ทีวีช่อง 9 ในเดือนกันยายน หลังมีความพยายามเปิดโปงและโจมตีปัญหาการคอร์รัปชันของรัฐบาลทักษิณจนในที่สุดถูกทักษิณชินวัตรฟ้องฐานหมิ่นประมาทเมื่อเดือนกันยายน พ.ศ. 2548 และถูกช่อง 9 ออกจากผังรายการทำให้ในผู้จัดการคือนายสนธิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ผู้จัดการตัดสินใจจัดรายการในลักษณะสัญจรในชื่อเมืองไทยรายสัปดาห์สัญจรที่หอประชุมเล็กมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เมืองไทยรายสัปดาห์สัญจรจัดต่อมาเรื่อยๆโดยเปลี่ยนแปลงสถานที่อีกหลายครั้ง ครั้งที่สำคัญคือครั้งที่ 6 ที่สวนลุมพินีมีผู้เข้าร่วมถึงหลักหมื่นและมีการประกาศจุดยืนขับไล่รัฐบาลอย่างชัดเจน ในการเลือกตั้งวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2548 พรรคไทยรักไทยได้สสเขตและสสบัญชีรายชื่อรวม 377 ที่นั่งและสามารถตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้โดยที่การเป็นรัฐบาลในสมัยแรกมีปัญหาในการบริหารประเทศหลายวาระแต่ฝ่ายค้านไม่สามารถถอดถอนทักษิณและคณะรัฐมนตรีได้เพราะคะแนนเสียงไม่เพียงพอและเมื่อได้สิทธิบริหารประเทศครั้งที่2ทักษิณที่มีความมั่นใจมากขึ้นจากคะแนนเสียงที่ได้รับอย่างล้นหลามยังดำเนินการที่ค่อนข้างหมิ่นเหม่กับการกระทำที่อาจผิดกฎหมายและความรู้สึกของสังคม 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2548 สนธิลิ้มทองกุลนำประชาชนที่ชุมนุมประท้วงหลายหมื่นคนบริเวณลานพระบรมรูปทรงม้ากล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายคืนพระราชอำนาจและพระราชทานผู้นำในการปฏิรูปทางการเมืองโดยอ้างมาตราที่ 7 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 ที่ว่าในเมื่อไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้บังคับแก่กรณีใดให้วินิจฉัยกรณีนั้นไปตามประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนอกจากนี้ยังเรียกร้องให้ทหารแสดงจุดยืนทางการเมืองระหว่างการประท้วงในคืนวันที่ 4 ต่อเนื่องถึงรุ่งเช้าวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2549 โดยเข้าพบพลเอกสนธิบุญยรัตน์กรินผู้บัญชาการทหารบกเรียกร้องให้ทหารออกมายืนข้างประชาชนก่อนจะสลายการชุมนุมในเวลาต่อมา ฟางเส้นสุดท้ายที่บ่มเพาะความไม่พอใจของสังคมคือการขายหุ้นชินคอร์ปอเรชั่น 19.595% ให้กับกองทุนเทมาเซ็กของประเทศสิงคโปร์ในปี 2549 ซึ่งมีความไม่ถูกต้องในฐานะนายกรัฐมนตรีหลายประการ หลังการขายหุ้นชินคอร์ปโดยไม่ต้องเสียภาษี คนไทยจำนวนมากแสดงความไม่พอใจ หนึ่งในนั้นคือพลตรีจำลองศรีเมืองที่เขียนจดหมายผนึกถึงทักษิณและมีการชุมนุมขับไล่รัฐบาลทักษิณโดยมีสนธิลิ้มทองกุลที่วิจารณ์ทักษิณมาตลอดได้จับมือกับพลตรีจำลองพิภพธงชัยสมศักดิ์โกไสยสุขและสมเกียรติพงษ์ไพบูลย์จัดตั้งพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหรือม็อบเสื้อเหลืองชุมนุมโจมตีรัฐบาลและขอให้นายกรัฐมนตรีทักษิณลาออก
10 กุมภาพันธ์ 2549 ได้มีการปรากฏตัวของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย เป็นการต่อต้านรัฐบาล ช่วงนั้นนักวิชาการ นักหนังสือพิมพ์ องค์กรพัฒนาเอกชน กลุ่มพลังทางการเมืองต่างๆ ได้มีการวิเคราะห์เกี่ยวกับการใช้มาตราที่ 7 ในการใช้นายกรัฐมนตรีพระราชทาน 24 กุมภาพันธ์ 2549 ทักษิณ ชินวัตรได้ทำการยุบพรรค และได้มีการอภิปรายเกี่ยวกับการขายหุ้นชินคอร์ป โดยเชื่อว่าการยุบพรรคจะแก้ปัญหาได้ แต่พรรคประชาธิปัตย์ พรรคชาติไทย และพรรคมหาชน ได้มีการไม่ส่งผู้สมัครเลือกตั้ง และมีการรณรงค์ให้โนโหวต และทำการประท้วงโดยการฉีกบัตรเลือกตั้ง แต่ยังคงเป็นพรรคไทยรักไทยที่ได้คะแนนอันดับหนึ่ง แต่มีจำนวนสสไม่ถึง 500 คน รวมทั้งยังมีการตรวจสอบว่ากกต.มีความทุจริต เอื้อต่อการโหวต เป็นเหตุให้ยุบพรรคไทยรักไทย และตัดสิทธิทางการเมืองกรรมการบริหารพรรค 111 คน เป็นเวลา 5 ปี วันที่ 25 เมษายน 2549 ผู้พิพากษาศาลฎีกาได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ดำริว่า ข้าพเจ้ามีความเดือดร้อนมาก เอะอะอะไรก็ขอนายกพระราชทาน ซึ่งไม่ใช่การปกครองแบบประชาธิปไตย ถ้าไปอ้างมาตราที่ 7 ของกฎหมายรัฐธรรมนูญ มันอ้างไม่ได้ และมีพระราชดำรัสให้ศาลจัดการปัญหาของการเมือง ต่อมา 8 กรกฎาคม 2549 เหตุผลศาลนั้นชี้ว่ากรรมการเลือกตั้งจัดการคูหาในลักษณะส่อให้เกิดการทุจริตในการลงคะแนน ส่งผลให้คะแนนในการโหวตถึง 9.5 ล้านคะแนน ทำให้ต้องกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ เป็นวันที่ 15 ตุลาคม 2549 ก่อนเลือกตั้งใหม่มีเหตุการณ์ที่ส่อให้เกิดรัฐประหารคือคาราวานคนจน หรือพรรคเสื้อแดงเดินทางมาต่างจังหวัดเพื่อสนับสนุนทักษิณ และยังมีทีท่าว่าจะเกิดการปะทะระหว่างเสื้อแดงและเสื้อเหลือง วันที่ 19 กรกฎาคม 2549 พลเอกสนธิ บุญยรัตน์ และผู้บังคับบัญชาทหารบก ออกคำสั่งโยกย้ายทหารระดับคุมกำลังจำนวน 119 นาย และสนธิ ลิ้มทองกุล ได้ประกาศชุมนุมใหญ่อีกครั้งในวันที่ 20 กันยายน 2519 ในขณะที่ฝ่ายสนับสนุนรัฐบาลประกาศระดมพลชุมนุมเช่นกัน
จากการเมืองที่สุกงอม การรัฐประหารจึงเกิดขึ้น โดยพลเอกสนธิ บุญยรัตกลิน ผบ.ทร.ในขณะนั้น เป็นหัวหน้าคณะปฏิรูปการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรือ คปค. เข้ายึดอำนาจในช่วงเวลาค่ำของวันที่ 19 กันยายน 2549 ในขณะที่นายกทักษิณเดินทางไปยังนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อเข้าประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ ซึ่งขณะนั้นขบวนรถถังได้เคลื่อนที่ไปที่ถนนราชดำเนิน มีการส่งทหารเข้าไปควบคุมสัญญาณการออกอากาศของโทรทัศน์ทุกช่อง ให้ตัดเข้าโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เพื่อเผยแพร่การประกาศรัฐประหารของคณะปฏิวัติ แม้ว่าทักษิณจะพยายามออกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเขตกรุงเทพมหานคร พร้อมทั้งสั่งปลดพลเอกสนธิผ่านทางโทรทัศน์ช่องโมเดิร์นไนท์ที่ยังรอดพ้นจากการถูกกองทัพบุกเข้าไปยึด แต่ประกาศไม่ทันจบ ทหารก็บุกเข้ามาตัดสัญญาณไปเสียก่อน เมื่อทำการยึดอำนาจเสร็จสิ้นแล้ว ก็ได้ประกาศแต่งตั้งพลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ เป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อจัดตั้งรัฐบาล พลเอกสนธิได้เปลี่ยนตำแหน่งจากหัวหน้าคปค.ไปเป็นประธานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติ คมช.ขณะที่ปี 2550 พลเอกสนธิเข้ารับตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีดูแลความมั่นคงในรัฐบาลของพลเอกสุรยุทธ์ ทางคปค.มีการประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ ทั้งหมด 12 คน มีหน้าที่ตรวจสอบการดำเนินงานหรือโครงการที่ได้รับอนุมัติหรือเห็นชอบโดยบุคคลในคณะรัฐมนตรี หรือคณะรัฐมนตรีซึ่งพ้นจากตำแหน่ง ที่มีเหตุอันควรสงสัยว่าจะเป็นไปโดยทุจริตหรือประพฤติมิชอบ นอกจากนี้ยังมีหน้าที่ตรวจสอบสัญญาสัมปทาน หรือการจัดซื้อจัดจ้างของส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ หน่วยงานอื่นของรัฐ สื่อต่างประเทศได้เกาะติดสถานการณ์การรัฐประหารครั้งนี้ และรายงานข่าวไปทั่วโลก สำนักข่าวจำนวนมากแสดงความประหลาดใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงค่ำของวันที่ 19 กันยายน 2549 หลังวันยึดอำนาจผ่านไป ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2551 ทักษิณได้กลับเมืองไทยอีกครั้ง ภาพจำของหลายคนคือภาพของอดีตนายกทักษิณก้มลงกราบแผ่นดินที่สนามบินสุวรรณภูมิ จากนั้นได้เข้ามอบตัวที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง กรณีตกเป็นจำเลยในคดีทุจริตจัดซื้อที่ดินย่านรัชดาภิเษกร่วมกับคุณหญิงพจมานชินวัตรภริยา ซึ่งศาลอนุมัติให้ประกันตัวก่อนจะขอลาศาลเดินทางออกนอกประเทศ โดยให้เหตุผลว่าจะไปเข้าร่วมพิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกที่ประเทศจีน และเมื่อถึงวันนัดให้ไปรายงานต่อศาลในวันที่ 11 สิงหา 2551 ทักษิณไม่มารายงานตัวและไม่กลับประเทศไทยอีกเลย การรัฐประหารในวันที่ 19 กันยายน 2549 เป็นการรัฐประหารครั้งที่ 11 หลังไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปี 2475 ทำให้การเลือกตั้งทั่วไปที่วางไว้ในเดือนตุลาคม 2549 ถูกยกเลิก ทักษิณพ้นจากตำแหน่งและเดินทางไปลี้ภัยการเมืองในต่างประเทศ รัฐธรรมนูญปี 2540 ถูกฉีก นำมาสู่การประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราช 2549 มีการร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 โดยผู้ร่างส่วนใหญ่มาจากการแต่งตั้งของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติ ก่อนจะมีการทำประชามติและได้รับเสียงสนับสนุนจากประชาชนส่วนใหญ่จนมีผลบังคับใช้มาจนถึงปัจจุบัน ก่อให้เกิดการเลือกตั้งเมื่อเดือนธันวาคม 2550
และบุคคลสำคัญหลังรัฐประหาร 19 กันยายน พุทธศักราช 2549 ชื่อนายนวมทองไพรวัลย์ ได้ขับรถแท็กซี่พุ่งชนรถถังม.1,400 บริเวณหน้าลานพระบรมรูปทรงม้าเพื่อต่อต้านการรัฐประหารจนบาดเจ็บสาหัส หลังความพยายามของนายนวมทอง รองโฆษกคณะรัฐประหาร คปค.พันเอกอัครทิพย์โรจน์กล่าวถึงเหตุการณ์ครั้งนี้ว่าไม่มีใครมีอุดมการณ์มากขนาดยอมพลีชีพได้ และในวันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2549 หลังรักษาอาการบาดเจ็บได้ระยะหนึ่ง นายนวมทองผูกคอตายใต้สะพานลอยริมถนนวิภาวดีขาออก บริเวณหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เพื่อลบคำสบประมาทของรองโฆษกคปค.ก่อนตัดสินใจกระทำอัตวินิบาตกรรม นายนวมทองทิ้งข้อความไว้ในจดหมาย เพื่อต้องการลบคำสบประมาทของพันเอกอัครทิพย์โรจน์ โดยในจดหมายได้เขียนด้วยลายมือเต็มหนึ่งหน้ากระดาษ ที่ยังคงตราตรึงใจผู้คนในปัจจุบันด้วยประโยคที่ว่า ชาติหน้าเกิดมาคงไม่พบเจอการปฏิวัติอีก
มีคำอธิบายที่ติดหูคนไทยว่า การเมืองไทยอยู่ในวงจรอุบาทว์วนเวียนกับรัฐประหาร วงจรอุบาทว์การเมืองไทย มีรัฐบาลจากการเลือกตั้ง รัฐบาลถูกกล่าวหาเรื่องคอร์รัปชัน บ้านเมืองแตกแยก รัฐประหาร ฉีกรัฐธรรมนูญ เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ เลือกตั้ง แต่ในสถานการณ์ความเป็นจริงแล้วเป็นเช่นนี้ ชนชั้นนำอนุรักษ์นิยมควบคุมไม่ได้ รัฐประหาร ฉีกรัฐธรรมนูญ ร่างรัฐธรรมนูญใหม่เพื่อควบคุม ทยอยปล่อยอำนาจคืน เลือกตั้ง กลับเข้าสู่ชนชั้นนำอนุรักษ์นิยมควบคุมไม่ได้ นำไปสู่การรัฐประหาร
หลังจากการทำรัฐประหารได้มีปฏิกิริยาของนานาชาติ นานาชาติได้แถลงข่าวแสดงความคิดเห็นในหลาย ๆ ด้าน รวมไปถึงนิตยสารได้มีการวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมาก โดยส่วนรวมจะวิพากษ์วิจารณ์และวิตกกังวลเกี่ยวกับการทำรัฐประหาร ซึ่งไม่ได้เป็นไปตามหลักประชาธิปไตย โดยส่วนใหญ่ให้ความเห็นว่าต้องการจะเห็นการปฏิวัติผ่านไปได้โดยเร็ว นานาชาติได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการทำรัฐประหารในประเทศไทย ส่วนใหญ่เป็นไปในทิศทางลบ
เหมือนชนะแต่ไม่ชนะ ข้อแตกต่างระหว่างคมช.ของพลเอกสนธิกับคสช.ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คือพลเอกสนธิรักษาสัญญาเรื่องระยะเวลาคืนอำนาจให้ประชาชนใน1 ปีไว้ได้ ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขยับหมุนหมายวันคืนอำนาจให้ประชาชนออกไปหลายครั้ง ชัยชนะอยู่ในมือคมช.เพียง 4 เดือนเท่านั้น เพราะทันทีที่การเลือกตั้งภายใต้กติกาฉบับปีพุทธศักราช 2550 พรรคทักษิณที่อยู่ในชื่อพรรคพลังประชาชนก็กำชัยชนะในการเลือกตั้งวันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2550 สิ่งที่เคยคิดว่าชนะจึงกลับเป็นพ่ายแพ้ เราพยายามทำในสิ่งที่ดีที่สุด แต่มันทำได้ไม่ 100% ตามที่ใจมุ่งหวัง สิ่งเหล่านี้ไปเรียกร้องหรือตำหนิใครก็ไม่ได้ หากจะตำหนิขอตำหนิตัวเองที่ไม่สามารถทำได้พลเอกชลิตนำทีมแถลงยุติบทบาทคมช.เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2551 ต้องส่งไม้ต่ออำนาจให้กับเครือข่ายรัฐบาลที่พวกเขาได้โค่นอำนาจไป
เมื่อมองย้อนมาในประเทศไทย ปฏิกิริยาของประชาชนฝ่ายสนับสนุน ได้มีประชาชนจำนวนหนึ่งได้ออกมาสนับสนุนและให้กำลังใจทหารในจุดต่างๆ โดยเฉพาะหน้ากองบัญชาการกองทัพบก และฝ่ายคัดค้านได้มีสมาชิกผู้แทนราษฎร ได้ขึ้นป้ายประกาศหน้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย โดยมีข้อความกล่าวว่า กระผม นายทวีไกรคุปต์ ขออดข้าวเพื่อประท้วงผู้ที่ล้มล้างประชาธิปไตย และทำให้บ้านเมืองถอยหลัง และได้มีกลุ่มนักศึกษาล้อการเมืองธรรมศาสตร์ที่เรียกตัวเองว่าเครือข่าย 19 กันยา ต้านรัฐประหาร ขึ้นป้ายคัตเอาต์ขนาดใหญ่หน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต คัดค้านการทำรัฐประหาร และพวกเขาได้ยื่นแถลงการณ์ต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เรียกร้องป้องกันสิทธิในการชุมนุมหน้าสยามพารากอน โดยเห็นว่ารัฐบาลชั่วคราวขาดความเห็นชอบและขาดความเป็นธรรม และเรียกร้องให้มีการจัดตั้งการเลือกตั้งตามประชาธิปไตยที่จะนำไปสู่การปฏิรูปการเมืองอย่างแท้จริง หลายคนอาจคิดว่าความขัดแย้งหลังจากนี้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับการทำรัฐประหารในปี 2549 แต่เมื่อมองลึกลงไปจะพบว่าการทำรัฐประหารในปี 2549 ไม่ได้เป็นเพียงแค่อุบัติเหตุ แต่ผลพวงและเงื่อนไขจากเหตุการณ์ในวันนั้นยังคงเป็นที่ประจักษ์ในวันนี้ ทุกความขัดแย้งยังมีร่องรอยของการทำรัฐประหารในปี 2549 รวมถึงการทำรัฐประหารในครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 ในฐานะคู่แฝดรัฐประหารของความขัดแย้งตลอดระยะเวลาเกือบ2 ทศวรรษ